น้ำผึ้งเป็นเด็กสาววัย สิบสี่ ปี ที่เพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียนใหม่ ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ แต่มีประวัติอันน่าสะพรึงกลัวโรงเรียนแห่งนี้ ตั้งอยู่ใกล้กับป่ารกที่หลายคนกล่าวขานว่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณที่ไม่ได้ไปไหน เมื่อเธอเข้ามาเรียนในห้องเรียนแห่งนี้ น้ำผึ้งสัมผัสได้ทันทีถึงความเป็นลางไม่ดีที่แฝงอยู่ในอากาศ ก่อนหน้านี้น้ำผึ้งก็ได้ยินเรื่องเล่าจากเพื่อนๆเกี่ยวกับภารโรงชื่อยายสาของโรงเรียน ซึ่งหลายคนบอกว่าเธอเป็นผู้ดูแลและมีจิตวิญญาณที่ห่วงใยครูและนักเรียน ทุกคนมีความกลัวและเคารพต่อยายสาแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายไปด้วยสาเหตุใด วันหนึ่งขณะเดินกลับบ้านตามเส้นทางที่มืดมิดน้ำผึ้งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับตามอง เมื่อเธอมองขึ้นไปข้างหน้าพบกับภาพของหญิงชราผมขาวยาวชุดคลุมที่เก่าแก่เปล่งประกายใต้แสงจันทร์ หญิงชรานั้นคือยายสาเมื่อเธอหันกลับไปใบหน้าของป้าก็มืดมนราวกับว่ามีความเศร้าโศกซ่อนอยู่ น้ำผึ้งไม่สามารถขยับได้ขณะหญิงชรานั้นเข้ามาใกล้ เธอได้ฝันเห็นคืนหนึ่งที่น่ากลัวในฝันเหตุการณ์ย้อนกลับไปในวันสุดท้ายที่ยายสากำลังทำงานในโรงเรียนความเครียดและความเจ็บปวดล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกในความฝันเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเหมือนกับว่าเสียงร้องของหญิงชรายังคงก้องอยู่ในหู ต่อมาในชั่วโมงเรียนน้ำผึ้งถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายบางครั้งก็เรียกได้ว่าเป็นภาพลวงตา แม้กระทั่งมีเด็กคนหนึ่งร้องไห้โดยไม่มีใครเห็นทำให้เธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่สิ่งที่เด็กที่อายุเท่าของเธอควรจะมองเห็น น้ำผึ้งเริ่มสอบถามเกี่ยวกับย้ายสาจากเพื่อนร่วมชั้นและครูทุกคนต่างพูดถึงความขยันขันแข็งในการทำงานของย้ายสา แต่ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าทำไมเธอถึงจากไปอย่างกระทันหันมีแต่คำพูดพร่ำบอกว่า เธอทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง คืนหนึ่งขณะที่น้ำผึ้งอยู่คนเดียว ในห้องเรียนเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ดังมาจากมุมห้อง ช่วยฉันฉันไม่สามารถไปได้น้ำผึ้งรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เริ่มพัดผ่านตัวเธอ เมื่อเธอหันไปมองก็พบว่าโต๊ะเรียนของยายสายังคงมีร่องรอยของการเขียน ซึ่งเป็นการเขียนข้อความที่ถูกลบหลู่และไม่มีใครเห็น ความลับที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนนี้น่ากลัวเกินกว่าที่เธอจะสามารถเข้าใจได้น้ำผึ้งตัดสินใจว่าสิ่งที่เธอต้องทำคือช่วยยายสาให้หลุดพ้นจากทุกข์ทรมาน หลังจากนั้นเธอเริ่มสืบค้นประวัติของยายสา และพยายามติดต่อกับดวงวิญญาณของเธอผ่านการจุดเทียนและธูปในคืนเดือนมืด เมื่อคืนเดือนมืดมาถึงน้ำผึ้งได้พบกับยายสาอีกครั้งในฝัน มีแสงสว่างรอบตัวหญิงชราที่น่ากลัวตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่ายายสาไม่สามารถไปได้ เพราะมีเรื่องไม่ได้สะสางในโลกนี้ น้ำผึ้งได้ยินเสียงของป้าขอร้องอย่างเจ็บปวด ช่วยฉันเปิดเผยความจริง น้ำผึ้งเข้มแข็งขึ้น ทำให้เธอรู้ว่าความกลัวยิ่งใหญ่ แค่ไหนแต่ความกล้าหาญนั้นยิ่งใหญ่กว่าอีก ในที่สุดเธอเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของยายสาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกลายเป็นพลังที่ส่งผลต่อดวงวิญญาณของทุกคน หลังจากที่น้ำผึ้งสามารถช่วยยายสาได้ดวงวิญญาณของหญิงชราก็ได้รับการอภัยเทแต่ยิ้มให้กับน้ำผึ้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหายไปอย่างสงบนิ่ง ในเช้าวันถัดมาโรงเรียนเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งการมองนอกหน้าต่างดูเหมือนลมหายใจใหม่มาเยือน ทุกคนออกจากความเงียบสงัดสุดท้ายความกลัวและลางร้าย ในโรงเรียนก็ถูกลบล้างไปด้วยความกล้าหาญของเด็กสาวผู้มีจิตใจดี